ตรงนี้นะครับเป็นจุดของภูทับเบิกวิวนี่ ตรงนี้เขาจะมีร้านอาหารด้วยหมูกระทะด้วยนะฮะเดี๋ยวนี้ หมูกระทะนี่เปิด 7 โมงถึง 4 ทุ่มเลยโอ้โห อาหารนี่เปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้านี่ให้ดูที่พักก่อน ที่พัก ของภูทับเบิกวิวนะครับ ผมเดินเข้ามาดูนะ ถ้าใครสนใจก็ลองโทรติดต่อดูนะครับ ถ่ายภาพบรรยากาศมาฝากกันนะครับ ช่วงเย็นๆนี้ที่ภูทับเบิก ก็เดี๋ยวนี้เห็นมีร้านหมูกระทะเปิดขึ้นหลายร้านนะครับ มีที่จอดรถด้วยอยู่ตรงข้ามกับคานาอัน ตรงทางขึ้นจุดชมวิวเนี่ยครับ
พี่นั่งโต๊ะไหนนะครับ